ไฮ <Hi. S 2> อุ๊ยปัาฟิลเตอร์อยังไงเราต้องเพิ่มฟิลเตอร์ใหม่กูสกินนี่คือกูสกินบ่อุ๊ยหน้าขาวเกินไม่ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่าเนาะ แต่งหน้าไม่ใส่ฟิลเตอร์แล้วกัน <c oughs> สวัสดีครับสวัสดีหกร้อยแปดสิบสองคนที่เข้ามาดูนี่ครับหกร้อยไมคุณนอนดึกกันจังสี่ทุ่มแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็โหเจร้อยสามิบห้าคนแล้ว วันนี้ก็คือจะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาปั่นเทนช่วยกันนะครับตอนที่ไปออกรายการยังสเตอร์เนีฮะก็ตกใจมากๆตอนแรกนั่งนั่งแต่งหน้าอยู่นั่งเออเซ็ตผมอะไรอยู่ปึ๊บ <c oughs> ไปดูเทนขึ้นอันดับห้าแบบไม่เคยเลยไม่เคยแบบขึ้นอันดับห้าขนาดนั้นมาก,ก่อน แล้วก็แบบเออตกใจว่าทำไมพลังของพวกคุณมันมหาศาลขนาดนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยๆกันดันเทรนขึ้นไปถึงขนาดนั้นนะครับวันนี้ก็เลยมาไลฟ์ขอบคุณนั่นเองก็ติดสินบนไว้นั่นเองนะติดสินบนไว้ว่าเออจะมาไลฟ์ พอรักไงโอ้โหน่นารักอันนี้ได้ไหมขอบคุณนะขอบคุณนะครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเวลาพอเห็นคนได้มาดูจริงๆอ่ะได้มาดูว่าเราทำอะไรได้มาดูว่าเราเวลาเห็นเทนขึ้นไปขนาดนั้นก็รู้สึกว่าโอ้หายเหนื่อยละเห็นทุกคนแบบช่วยกัน ปั่นขนาดนี้นะครับผมก็ยินดีมากมาตกใจมากมากวันนี้แบบปั่นมันมากวันนี้เออผมเข้าไปดูยังสนุกเลยจะ say my n a m นลองสดพร้อมมาก ขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยมั้งเป็นโอกาสแรกเลยมั้งที่เราได้ร้องสดเพลง Let Me Make My Choice นะครับคนเดียวแล้วก็ร้องทั้งเพลงรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่ท้าทายมากแต่ก็สนุกครับ ถ้างานคู่จะขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันผมว่าน่าจะมีงานคู่เลยเลยอ๋อไลฟ์ไลฟ์กับคูต้าไงไลฟ์สดรีพี่แบงค์ถึงใ่แล้วคิดถึงนะคะลูกชายคิดถึงเหมือนกันนะคะพี่โต <c oughs> นี่ผมกำลังจะไปอาบน้ำเลีนยแต่ผมลืมไปว่า หล่อจังเลยค่ะขอบคุณพี่บิ๊กด้วยนะครับที่มาดูแลผมวันนี้นะฮะทุกคนฝากคนพี่บิ๊กด้วยนะครับก็อ๋อตอนแรกผมจะไปอาบน้ำแล้วแต่ผมนึกขึ้นได้ว่าเออติดติด,ตดสินบนทุกทุกคนไว้ว่าเออจะมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมผมดันปากปากโพ้งไปไงบอกว่าเออถ้าติดเทรนอันดับหนึ่งในห้านะจะจะมีรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่คิดจริงๆว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ที่มันจะไปติดเทนอันดับห้าอะไรเงี้ยผมแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันติดห้าจริงๆแล้วผมก็เลยต้องแก้บนอ่ะพี่บิก๊กเต้าสวัสดีครับพี่บิก๊กเมื่อกี้มีคนน่ารักขอบคุณเราด้วยเราได้ยินนะครับ <laughs> ขอบคุณที่มาหาครับขอบคุณโบนัสเหมือนกันโบนัสเก่งมากเลยวันนี้โชว์เดี่ยวได้แบบสบายๆเลยวันนี้เป็นอะไรที่ทา้าทายมากเลยร้องร <laughs> ้องร้องทั้งเพลงเออลตอนแรกคิดเหนื่อยตอนแรกรุนนะฉันรุนมากว่าแบบว่าเธอจะทําได้หรือเปล่าว่าอุ๊ยแต่เธอก็ทำได้นะแบบเก่งมากเลยทุกคนผมใช้โบนนะัสาขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณจะไปอาบนบ้ำมาหรอ ใช่ตอนแรกจะไปอาบน้าแล้วพี่แบบเหนียวหน้าไงจะไปล้างหน้าแล้วก็อาบน้ําแต่ว่าลืมไปว่าปากพ่อยบอกทุกไม่ใช่ปากพ่อย <c oughs> ปากโพงไปว่าแบบเออถ้าติดหนึ่งในห้าจะมาไลฟ์เรียบร้อยอรอจริงเก่งมากขอ <c oughs> ขอตบข,ข,ขอชมด้อมยีสิบห้าทุกคนมากเลยนะคะว่าพลังมากสุดจริงสุดจริงว,ว,วันนี้คือแท็กโหดมากอะ่ะเออผมไม่รู้ว่าเขาอัดอัดอั้นอะไรกันมา ปรบมือให้ทุกคนนะคะขอบคุณมาก <laughs> เลยค,ครับงั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินแลละโอเคครับกินเผื่อด,ด้วยนะครับบายบายสกกันกนะอ่าเมือ่อกี้กดผิด เมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้กดผิดขอโทษเมื่อกี้เรากดผิดเมื่อกี้กดผิดขอโทษนะครับ Hello Lu Life ไม่ได้หลุดครับผมกดผิดผมกดปิดผมจะปิดพี่บิ๊กออกครับแต่ผมไปกดไอ้บนข้างบนแทนครับ ตกใจหมดอ่างั้นเดี๋ยวไลฟ์สักสิบนาทีเนาะกำลังดีเพราะว่านี่เก้าสี่ทุมแล้วผมอยากจะขอตัวไปอาบน้ำนะครับขอสักสิบนาทีอ่าจะไลฟ์จะพูดอะไรดีอะผมไม่รู้จะคุยอะไรอะแต่ว่าอืมยังไงดีผมจะแรนดอมคนที่รีเควส มาแล้วกันเนาะมาพูดคุยกันสักนิดสักหน่อยดีกว่าอ่าแม่นกส่งคำขอมาแล้วครับอ๋อไม่ใช่ดูคำขออก่อนเออกับใครเดียน้องคนนี้แล้วกันอุ้ยกดไม่ได้อะ่ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน เดี๋เพิ่งส่งกันมาเยอะขนาดนี้นะครับผมกดยังไงล่ะมันกดติ๊กไม่ได้อ่ะออโอเคได้ละอ่ะรอ <c oughs> <c oughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้ยพี่โบนัสตสวัสดีครับแปลงว่าคุณคือผู้โชคดีนะครับ ที่ผมกดไปโดนแล้วก็มาไลฟ์กันนะ่ะได้ดูไหมครับได้ดูรายการไหมครับดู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 ค่ะดูดูอ๋อเป็นไงเป็นไงนี่ได้ช่วยปั่นเทนปะเนี่ยอ้โหเต็มแท็กจะติดลิมิตอยู่แล้วอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่มอุ้ยไม่รู้ว่าจะโดนแรงว่าโดนอะไรโดนอะไรไม่โดนหรอกสุ่มมาไงอ๋อโอเคให้ ให้สักสองคำถามแล้วกันไปสองคำถามไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป<ฮ>็นคนอื่นทำไมวันนี้นต้องต้องอคนอื่นเตรียมคำถามไว้เลยนะจะได้แบบไม่เสียเวลานะครับผมจะได้แบบเออมาถึงแล้วแบบปังโอเค okay. ว่ามาโอ้โหคำถามคิดไม่ออกเข้าใจเข้าใจเป็นคนแรกไงไม่ได้เตรียมอ่ะ คำถามเดียวก็ไ <com ด <bung come into Spanish> okay. oh, okay. ้อ่ะก็ทำไมทำไมทำไมวันนี้ทำไมวันนี้แบบใส่แขนกุดอ๋อโอเคก็ตอนแรกก็หาเสื้อนานมากไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเพราะว่าแต่ว่าสูตรสูตรเนี่ยมีอยู่แล้วมีสูตรอยู่แล้วตัวหนึ่งที่แบบคิดว่าจะใส่แต่ว่าเสื้อข้างในอ่ะ ก็คิดอยู่ว่าแบบเออใส่อะไรดีที่มันแต่อยากอยากได้สีดําแพนที่คิดไว้อะคือสีดําแต่ว่าเสื้อสีดำเนี่ยมันเป็นโอเวอร์ไซส์หมดเลยก็ก็เลยรู้สึกว่าถ้าใส่สูททับไปมันจะไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยมองไปเจอเอาเคมีเสื้อแขนกุดอยู่ก็เลยใส่เสื้อแขนกุดแค่นั้นครับไม่ได้ใส่เพื่อท้าทายอํานาจมืดอะไรของคุณคิดคิดกันหรอกคุณคิดกันไปต่างต่างไม่ไม่แต่แต่ที่ทวิตไม่ใช่นะ แต่ที <ses> <_ JJonak for u> ่เท่าน <ğim> ี้ค <voir> <sk> ือท้าทายมากนะอ๋อไม่ก็ท้าทายพวกคุณไงพวกคุณน่ะแบบเออๆผมก็เอันแหละโอเควันนั้นเราเจอกันที่ MBK ด้วยนะเอาเหรอครับค่ะอืมได้เดี๋ยวให้คนดีดีกับพี่แบงค์ยังเอ้า คำถามเดียวคำถามเดียวเอาแต่ตอนแรกบอกคุณนานไปแล้วคุณนานไปแล้วโอเคโอเคโอเคบายแหมไม่ตอบใช่ไหมก็ปิดยังไงก็ปิดปิดปไม่ต้องคิดอะไรก็ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับโอเคทุกคนทุกคนโอ้โหรีเควสกันมาหกสิบคนแล้วผมจะ ผมแรนดอมนะเอามาให้คำถามคนละคำถามเนาะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับหนึ่งคำถามครับสามคำตอบครับคืนดีกับแบงยังไม่ได้โกรธกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแม่คืนดีเลย เหมือนน้องงอนๆนะอ๋อไม่ได้งอนกันแล้วไม่ได no ้งอนกันแล้วโอเคไหมสบายใจได้นะจ๊ะท mm ุกคนวันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยไหมไม่ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าไปแป๊บเดียวงแค่เนื้อ้องหนึ่งเพลงแล้วก็เต้นหนึ่งเพลงรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นแต่พอได้เห็นทุกคนปั่นเทนกันขึ้นไปอันดับห้าคือแบบโอ้ม่ก เกิดอ,อะไรขึ้นทําไมทุกคนแบบโหดกันขนาดนี้รู้สึกแบบเออน่ารักจังขอบคุณนะครับทุกคนเย่แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับอันนี้ไปช่วยปั่นเทนด้วยปะเนี่ยโอ้แน่นอนอยู่แล้ว okay, โอเคดีมากเจอกันล่าสุดองานหนังน้าลงอองานหนังน้าลง ใช okay, นานมาก okay. นานมากจริงไว้มีโอกาสก็เนี่ยเดี๋ยวถ้ามันดีขึ้นโควิดดีขึ้นก็น่าจะได้เจอกันเยอะๆแล้วครับ <Okay. S 2> แต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็ไม่อยากให้มานะครับ <Okay. S 2> เพราะว่าไกลอยู่นะเพราะว่าด้วยเออเอเอค่อยว่ากันไว้เจอกันใหม่ได้ค่ะเนาะเนาะเนะ คครับงั้นบ๊ายบายนะให้คนอื่นมาต่อต่อเนาะบ๊ายบายบายครับอือ uh huh. ชอววยแบตจะหมดอ่ะทุกคนเมื่อกี้มันเด้งเตือนแบตเหลือยีนะ่ส mm ิบเปอร์เซนตะเออขออีกสองคนเนาะได้ไหมขอโทษสำหรับคนอื่นด้วยนะครับ ้ผมจะไปอาบน้ำแล้วด้วยขอ,อสักสองคนแล้วกันอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ๊ย,ยมีคนนี้มาเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ่อผมเห็นคุณแซลลี่พีเขาก,กดรีเควสผมมานะรับหนึ่งหายไปไหนแล้ววะมันเยอะดีร,รับหนึ่งนะคุณแซลลี่พีผมอยาก ผมยากไลฟ์กับคุณอะโอเคจะแล้วมาอัญยองอัญยองสวัสดีครับเฮ้ยอะไรเนี่ยยสวัสดีครับทักทายทักทายทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับเจมสวัสดีครับบ เนสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับพระที่หลุนโปรยมาคุณไม่ฟังผมกันเลยอ่ะคุณแบบอยากจะพูดอะไรคุณก็พูดกันแต่ว่าคุณไม่ไม่ฟังผมสักอย่างอะไรนะผมถามว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับอ๋อกำลังคิดถึงโบนัสอยู่ครับอุ้ยอุ้ยอย่ายิ้มได้ไหมเห็นแก้มแล้วมันงุยงุยจังเลยเมื่อไหร่ครับตอนนี้แฟนคลับ ตามทวงเอ่อรีแอคพีพีที่สองครับอะไรนะพี่เติ้ลน้องถามเจนใบพีที่สามหมอพีพีที่สองพีที่สองสองพี่สองสองเข้าไปจะตอบเลยได้ปหมอย่างบอกเอาบอกเขาไปบอกเขาไปว่ารอโบนัสมารีแอคด้วยอยู่แล้วแ้วนะถ่ายเขาโอ้โหเขาโปะออกไปตั้งนานแล้วเจนเบนโปะออกไปแล้วว่าเออไปถ่ายมาเอออย่าอย่าทวงเนี่ยเห็นไหมมีแต่คนมาทวงอยู่แล้วพอเธอถามอ่ะไม่ก็เฮงยังไม่ซิงมาให้เลยเฮง ทุกคนไปทุกคนไปถล่มหาอหาที่ที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากกไปกาไปไดเรกไดเรกรัวๆเลยไม่ได้แค่นี้แล้เนี่ยแฟนคลับเธอมาทวงเต็มเลยเนี่ยโอเคโอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันครับครับบ๊ายบายครับ รอเล่นนะทุกคนอย่าไปเร่งเขามากนะเพราะว่าอมันจะได้ได้งานที่ดีเนื้องานที่ดีออกมาเนีทุกคนเราต้องให้เวลากับเขานะครับโอ้โหอีกคนนึงมาไออีกสองคนก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ถือว่าไม่ใช่ถือว่าเป็นพี่พี โอเคมาสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับครับเมื่อไรจะได้ชมครับครเป็นไงบ้างครับได้ดูไลฟ์เอ้ยได้ดูในรายการไหมครับเมื่อกี้ดูครับ ร้องเพลงเก่งมากเลยไม่แตกด้วยไม่แตกทำไมทุกคนต้องต้องรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปจะต้องแตกอันนี้คือไม่แตกนี่คือแบบดีลุ้นไงลุ้นลุ้นอเจช่วยไงโอเคโอเคโอเคขอบคุณมากมากครับที่ช่วยลุ้นเอาแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยช่วยปันเทนอะอะมามามาถามเมื่อไหร่จะเห็นกับตันใส่เสื้อดอมยี่สิบห้าครับ อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวหาโอกาสใส่นะครับตอนนี้ผมได้ผมได้สเสื้อเอ็กเอลมาแล้วผมผมเอาหลังจากที่ผมเอาไปซุกซ่อนไว้ไหนในมุมบ้านก็ไม่รู้เราเจอแล้วตอนนี้โอเคครับผมใส่นะนใส่คู่กันด้วยนะนใส่คู่กันน้องแบงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวหาโอกาสใส่นะครับครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาช่วยปั่นเทนนะครับผม ได,ได้เลยครับได้เลยครับไว้มีโอกาสมาเจอกันนะครับครับครับที่หึ<า><า>นะครับ,คร,บครับผมกดป,ปินให้ด้วยนะครับโอเคจึงหนึดโอเคคนสุดท้ายก่อนที่ร่างอันไร้วิญญาณของผมจะ หลุดลอยอยู่ตรงนี้ทือีออผมจะแรนดอมจากอะไรอ่ะเลื่อนฟ mm. รุดเลื่อนลง mm. เลื่อนขึ้นเนี่ยโจอือโอเคโอ้โหแล้วผมมันกดติดไม่ได้อ่ะ Oh my god มันกดไม่ได้อะทุกคนโอเคได้ละสุดท้ายอย่าเพิ่งไปนอนจะเย็น <c oughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ,รบชื่ออะไรครับชื่อสุก,กี้คะ่ะชื่อซุก,กี้โอ้โสุดยอดพ่อแม่ช่างตั้ง <laughs> เป็นไงบ้างไลฟ์ live. เอ้ยไม่ใช่เออยใช่ได้ดูไลฟ์รายการไหมดูอะค่ะอืมไปช่วยปั่นเทนปหเนี่ยโอ้ยมือหงิกแล้วเยี่ยมมากมือหงิกนี่ถือว่าคอ,อมพีทแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างครับได้ดูไลฟ์รู้สึกว่าดีไหม เป็นโชว์เดี่ยวครั้งแรกหนูว่าดีนะก็ก็ดีนะร้องสดดีมากโอเคดีนะดีนะก็คือดีนั่นแหละเออกลางๆใช่ไหมก็ดีก็ดีดีดีเลยอ่ะโอเคขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยปั่นเทนกันแล้วก็ งานต่อไปไว้มาสนุกกันใหม่โอเคค่ะหวังว่า<ป>ะจะได้เจอกันนะได้ครับหนึ่งคำถามหนึ่งคำถามมาอากิไม่ผมอื่นต่ออืมคิดว่อาอา่ะ อาคิดไม่ออกไม่เป็นไรเียงั้นเดี๋ยวให้อีกคนอื่นอีกคนหนึ่งแล้วกันมาได้ค่ะโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายปิดไั้ไคร่ะกดปิดปิดอะไมันต้องปิดไปเลยอ่ะ โอเคมาอีกคนหนึ่งมาเพราะว่าเมื่อกี้นี้น้องเขาเอน้องเขาไม่ถามคำถามผมอะผมให้คนหนึ่งแลวกันก <c oughs> ดไม่ได้อะกดได้นะเฮ ทุกคนรีเควสกันมารัวๆใครไนมันค้างอะ่ะใจเย็นๆได้ไหมไม่กมันกดติ๊กถูกไม่ได้โอเคผมกดติ๊กถูกให้คนคนไหนได้ก็คนนั้นนะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะโหทำไมทุกคนที่มาไลฟ์กับผมแล้วทำไมถึงไม่โชว์หน้ากันเลยหน้าสวยเกินไปหรือเปล่าไม่พร้อมแหละไม่พร้อมใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลครับยังอยู่ใช่ไหมครับอยู่ค่ะโอเคครับมาผมให้หนึ่งคำถามครับ อืมแบงโบเป็นแฟนกันจริงป่าหรือว่าแค่พี <g <g ่น้องหรือว่าจอจีจอจีจอจีคืออะไรอ่ะจอจีคืออะไรครับคือรายการทางช่องจีออนะแบบเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันลอกๆอะไรประมาณเนี้ยเอาเป็นพี่น้องกันจริงๆครับ เราสองคนเป็นพี่น้องจริงๆแล้วก็เอ <c oughs> สนิทกันมากๆครับจริงหรอแล้วก็จริงสิครับผมแล้วเราก็เออมีเทสใกล้ๆกันแค่นั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่าอืมไปไหนด้วยกันแล้วมันสนุกแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วมันคุยกีคุยมันเดีย๋ยคุยคุยสนุกดีอะไรเงี้ย ไปแล้วหลุดไปแล้วทุกคนทุกคนครับเอาวโอเค <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนหวัวไปโดนและคำถามสุดท้ายคือทิ้งบอมก่อนไปมากๆเลยนะ เขาเขาคือตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหมเขาต้องการอะไรอะโอเคนะทุกคนก็พอของปากหองคอนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่เข้ามาคุยกันนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆที่ทุกคนเจ็ดร้อยสองคนเจ็ดร้อยสเก้าคนที่เข้ามาดูนะคะก็ขอบคุณมากๆไว้ไว้มา พูดคุยกันใหม่นะครับวันนี้ก็มาไลฟ์ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยที่ปั่นเทงกันขึ้นไปถึงอันดับห้าแล้วก็อยู่ลงมาสิบสี่สิบสามอะไรเงี้ยคือพวกคุณแบบสุดยอดมากๆขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับทุกคนฝันดีนะคะขอให้คืนนี้ทุกคนนอนหลับอย่าง ลึกๆนะฮะนอนหลับอย่างเต็มอิ่มแล้วก็ตื่นเชา้ามาพรุ่งนี้เจอวันที่แสนดีนะครับผมวันดีๆรอยอยู่พรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมไม่ไว่าเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่สู้ๆนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเองนะครับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย